สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราวง
เอาอีกแล้วอ่ะโหทุกคลิปเลยอ่ะ
ก็ถาม
Freedom มาพี่หนึ่งพูดบ้าง
อ้าววง FreedomTime
FreedomTime นะวันนี้มาพบกับเพลง
เพลงแช่งนะฮะ
ครับ แช่งไทยมีความรักปะเนี่ยมีความรักมีความรักเปล่า
ไม่เคยครับโสดครับ
ทุกวันนี้โสดเหรอ
โสดครับ
โสดนี่คือสาวๆนี่ลุมล้อมอยากจะเอาแต่คุณไม่เอาเขาเองใช่ไหม
เขาไม่เอาผม
เลยแช่งเขา
แช่งไหม
แช่งเลยนะ
แช่งเลยครับ
แช่งเลย
เดียว
อ่ะแช่งว่าไง
Yeah. What's up?
Yeah, yeah.
เธอจะทิ้งฉันไปทำไมฉันดีกับเธอก็ได้ฉันคงโซฟาจากวันนี้คงต้องกลับบ้านไปร้องไห้ Oh cry baby อดทนก็ทิ้งเธอไป เพื่อนก็บอกเพื่อนก็เตือนแต่เธอไม่เคยสนใจจะบอกกันมาว่าเธอนั้นคนหลายใจจะไม่ขอแค่แค่แต่ขอเช็คเธอเอาไว้ที่ตกน้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำตกเครื่องบินตกโต๊ะตกเตียงตกตู้ตกสอบสอบตกให้คือเขากัดให้งูรัดให้โดนพัดลมบาดมือก็บาดนิ้วบาดแขนบาดขา สิวขึ้นหน้าฝ้าขึ้นหลังลามที่คอยังไม่พอขออกหักไม่พบรักทุกชาติ ทุกชาติไป เออ คือตอนนี้นะฉันรู้สึกว่าตัวเป็นควายรู้สึกไม่ค่อยสบายมันจะส่งข่าวจากคุณเธอใช่ไหม แต่เธอ ไม่ค่อย จะเข้าใจลูกก็รอพ่อก็รวยไอ้ฉันก็ขับเป็นจะแฟนสักทีทำไมมันแสนสุดจะยากเย็นผมเป็นผู้เรานั้นจีบหญิงไม่ค่อยจะเก่งก็เลยต้องเซ็งเอา ได้แต่นั่งแช่งเธอตกน้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำตกเครื่องบินตกโต๊ะตกเตียงตกตู้ตกสอบสอบตกให้คือเขากัดให้งูรัดให้โดนพัดลมบาดมือก็บาดนิ้วบาดแขนบาดขา สิวขึ้นหน้าฟ้าขึ้นหลังลามขึ้นคอยังไม่พอขอให้อกหักไม่พบรักทุกชาติ ทุกชาติไป เซ็ง ต้องเซ็งแบบนี้ไปอีกนานเท่าไรต้องทำอย่างไรเธอถึงจะพอให้ใจบทสรุปมันอยู่ตรงที่การใช้ ดูแลอย่าพินิจและวิจารณญาณทั่วไปคือแบบนี้นะแบบนี้นะวะที่เขารักกันเพราะความรักไม่เข้าใครออกใครสมหวังก็ดีใจผิดหวังก็นั่งด่านั่งว่านอนว่านั่งแช่งเธอตกน้ำตกรถตกกระตุกทาน้ำตกเครื่องบินตกท้องตกเตียงตกตู้ตกสอบสอบตกให้กังคกะตีงูรักให้โดนมันลงบาดมือกระบาดนิ้วบาดแขนบาดขา สิวขึ้นหน้าฟ้าขึ้นหลังกลางขึ้นคอยังไม่พอคออกหักไม่พบรักทุกชาติ ทุกชาติไป ทุกชาติ ทุกชาติไป สาธุ
แช่งเลยแช่งใครเนี่ยผู้หญิงผู้ชายที่ชอบเนี่ย
กระเทยฮะ แล้วก็จัดวันนี้สัก2คลิปไปเลยนะว่างจัดเรา
รวดไปเลยว่างจัดอารมณ์อะไรก็อารมณ์เปลี่ยว
อารมณ์เปลี่ยว
แต่ไม่ได้เปลี่ยวในแง่ลบนะแง่บวก
<laughs> โอเคงั้นก็พบกันคลิปหน้าแล้วกัน
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ FreedomTime นะกับพี่ ขนมแท่งกับพี่หัวตั้งนะครับฝากไว้ด้วยนะ คลิปนี้ยังไงฝาก ทิ้งท้ายด้วยเพลงแช่งนะครับ
ผิดพลาดก็
ของพี่ขนมแท่งแล้วกันนะครับ ยังไงฝาก
ขอโทษ
นะครับ คือมันอย่างสโลแกนเราหลักๆเลยอย่างเช่นเดิมครับคือว่าเทคเดียวผ่านคือเราผิดพลาดหรืออะไรคือเราจะไม่แก้ไข
เราลง
เราจะลงอย่างเดียวครับ
โอเค
คือความสามารถของเรามีแค่นี้
จริงๆนะไม่มีมากกว่านี้
เลยไม่ต้องมาเทค2นะครับใครยังไงฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย